โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะพามาดูนะครับตัวเต็นท์นะครับเป็นแบบกางออโต้นะครับผม เต็นท์อันนี้นะครับกางกางออกมานะครับจะนอนได้ประมาณสี่คนอยู่นะเออเราไปครอบครัวเรานอนได้นะครับผมลองและ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่ามันสะดวกยังไงนะ มันเป็นเต็นท์แบบกางออโต้นะทุกคนเดี๋ยวดูนะ นี่ ลักษณะการกางก็ไม่ยากครับผมพอเป็นลักษณะนี้นะครับก็กางออกมานะครับ นี่เลย นะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะครับว่ามันอ่าประกอบยังไงนะครับตอนไปถึงแคมป์แล้วก็กางขามันออกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับง่ายๆนะ นี่เลยนะ นี่ ตรงนี้นะครับได้แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะดึงขาดึงแขนดึงหัวมันออกนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะ นี่ดึงขานะครับ ดึงขาออกนี้นะนี่ถ้าถึงจุดล็อกของมันมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะ นี่ ดึงทุกมุมนะครับดึงทั้งสี่มุมเลยนะ ดึง เรียบร้อยครับกางเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะก็เป็นเต็นท์นะครับก็เต็นท์อันนี้นะครับขนาด สองเมตรคูณสองเมตรนะครับเราก็สามารถนอนสี่คนได้เลยนะข้างในนะสำหรับครอบครัวของเรานะครับก็พอดีเลยนะครับ กางก็ไวนะครับเก็บก็ง่ายนะครับผมนี่เลยนี่แหละครับเป็นรูปแบบการกางเต็นท์แบบเต็นท์ออโต้นะครับก็สะดวกสบายอย่างนี้นะครับผมเวลาไปแคมป์นะครับโดยที่ไม่ใช้รถตู้แคมปิ้งนะครับ เออก็นี่เลยครับใช้ตอนนี้ก็สบายเลยครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเต็นท์ตัวจบของผมนะครับตัวนี้นะโอเค เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวทริปหน้านะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าอันนี้นะจะช่วยเราได้เยอะไหมครับผมลองดูในทริปหน้าได้เลยนะครับผมโอเคเย่